กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ G.G.Gaming ครับ โอเค อยู่หน้านี้คงรู้นะครับว่าจะมาทำอะไร มาทำให้ตัวเองนั้นหมดตูดเช่นเคยครับ โอเค ก็จะมาเติม Valor Pass ไม่น่าถามนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็จะมาเติม Valor Pass นะ คือ เน้นย้ำนะ ใครที่แบบว่า ไม่ใช่ main พวกลูอี้วีฟเรียมะอะไรเงี้ย คือแบบ ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่า skin มันออกแบบไงอะมันดู เรียบๆไปหน่อย อย่างไอเพนนะคือชอบนะ มันดูแบบมีพวกเลือดอะไรเงี้ยอยู่ โอเค มา และ บางคนต้องถามว่า อ้าว แล้วเติมทำไมอะเมื่อว่าสำหรับผมว่ามันแบบ ไงอะไม่คุ้มอะแล้วเติมทำไมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้แล้วกันนะ โอเค แต่ก่อนอื่นขอหมดตูดก่อนก็แล้วกัน ได้เวลาหมดตูดแล้ว หมดตูดหมดตูดหมดตูด370 very good ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค เพื่อเป็นกำลังใจในการหมดตูดครั้งนี้กับผมนะครับ โอเค299มา กดไปหนึ่งดอก หมดตูด very good วิท เกลือ เกลือแล้วก็เกลือ นี่ skin นี้ก็สวยนะ สวย สวยดิสวยเลยล่ะ สวยเลยล่ะ โอเค วิท skin นี้ก็สวยนะ สำหรับผมมัน ออกแบบแนวเรียบๆไปหน่อย ผมชอบแบบอะไรที่แบบว่ามันแบบ อีลุงตุงนางอ่ะชอบอ่ะอย่างนั้นอ่ะ โอเคเวลซีเอ็ดมา เดี๋ยวเฉลยให้ว่าผมจะเอาอะไร ไม่ใช่แน่ๆ ไม่ใช่พวกฮีโร่แน่ๆ ผมไม่เอาแน่ๆเดี๋ยวแต่ว่าผมจะเอาเรียวมะนะ น้องซินก็น่ารักนะ นี่แหละที่ผมต้องการ ซาต้ามา มีวอลขาดแล้ว วอลขาดยังมี skin แล้ว แต่มึงยังไม่มี ตัวเดียวเนี่ยมึงยังไม่มี มึงต้องมีซาต้า ลูกรักกู โอเค ชุดตกแต่งวิปยังไม่ได้ดาวน์โหลด โอ้ เพิ่งกลับมาเล่น ไม่ได้ดาวน์โหลด โอเค เท่าเจนนันตยา ลูกแก้ว7ลูก โอ้ very good มีลูกแก้วอีก3ลูก นี่ โอ้เย้ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วได้เวลาเกลือแล้ว มา มาขอเกลือ ขอกินเกลือหน่อยมา เออโอ้สมคันปรารถนา ขอกินเกลือหน่อย เออ25ใบโอ้ พอได้พอได้พอได้ โอเค ลูกแก้ว10ลูกอู้ ขอกินเกลือ เอ้ยเฮ้ย อู้เวลิกู ได้สกัดมาครับท่านผู้ชม โอเค ได้สกัดมาแล้ว ตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งได้ฮีโร่มาตัวหนึ่งรวมเรียวมาอีกก็เป็นมา อันนี้แหละพีคสุด ไอ้ลูกรัก รอมึงมานานแล้วนะ แต่ตอนแจกฟรีก็ไปเอาตัวอื่นแทน นี่ไม่เอา นี่โดน nerf ยังไงก็จะเล่น ขนาด nerf มันยังโหดขนาดนี้วอขาด โอ้โห โดนปรับสมดุลหรือว่าโดน nerf วะ อยากรู้ มา นายพลสองคนมาแล้ว โอ้โห อยู่ข้างกันด้วย วอขาดนี่คือเห็นเขาบอกว่าเขาปรับสมดุล แต่ทำไมเล่นไปเล่นมาเหมือนโดน nerf ว่าตอนแรกคือราชาปีศาจแต่ตอนนี้มันกลายเป็นไมซันโพนี่ไปแล้วอะ โอ้ มีอะไรให้อีกวะ โอเคเรียวมะ เฮ้ยทับเต้น แรดแบกโลกนี่ใส่กับ skin ไซตามะไม่ได้ใช่ป่ะ เออ ใส่ไม่ได้ เออ เทนต้องใช้ skin legend แต่ไม่มี skin legend นั่นเอาเรียวมะแทนก็ได้ เออ เออ นี่เรียวมะมาแล้ว เรียวมะ มี skin แล้วมั้งวะ มี skin legend อยู่อันนึง แล้วก็ skin heroic มีเปล่าวะ ไม่น่ามีมั้ง เดี๋ยวค่อยเติมเอา มีอะไรให้เปิดได้อีกเปล่าวะ เออ คัมภีร์เฮ้ย มีลูกแก้ว10ลูกหนึ่งอ่ะ หงุดหงิดอยากเคี้ยวเกลือ หงุดหงิดอยากอมเกลือ ขอเกลือหน่อยครับพี่เอ็ม เฮ้ย เฮ้ย ลืมอ๋อ นี่ ลืมตั๋ว มา ลืมตั๋ว มา ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว เปิดได้5ใบ คัมภีร์ นี่ นี่ นี่อ้อและไอ้ skin อันเนี้ย มี skin คริกซี่ skin ทาชิ แล้วก็ อะไรวะ เอลสุ เอลสุฮายาเตะ นี่ ตามนี้แหละนะ นี่ เดี๋ยวเขาจะแจกนะ ถ้า login ครบ5วัน ใช่ป่ะ 5วันจะได้เลย โอเค ได้เวลาเคี้ยวเกลือ แต่ที่สุ่มวันนี้คือแบบ ไม่เคยแบบ ได้ลูกแก้วอะนะ เออไม่ใช่ดิ เคยได้ลูกแก้วแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ มา เกลือ สมพรปากแล้วท่านผู้ชม อีก มา จัดหนักจัดเต็มหน่อย สมพรปากแล้ว คุ้มกว่าทำอะไรได้วะ คัมภีร์ยังไม่ครบ50ใบ เอ๊ะกล่องสุ่ม legend สุ่มดีไหมวะ <laughs> โอ้ไม่เอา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 หมดตูดแน่อย่างเงี้ยหมดตูดไม่เอาไม่เอาไม่เอานะจ๊ะ เดี๋ยวหมดตูด เมื่อกี้ก็หมดตูดนะ โอเคครับผมก็ต้องขอจากลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครมือว่างฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ G.G.Gaming ครับถ้ามือว่างอีกครั้งหนึ่งก็ กดไลค์กดติดตามให้ช่องของเพื่อนผมด้วยนะครับโอเคครับ อันนี้ก็ผมก็ต้องขอจากลาก่อนนะครับเอ้ยมีรีออนมีลูกมี ชื่ออะไรวะ โมเลนแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยโอ้โหจำได้เลยลูกรัก GM โอเคบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ